ผ่านมา
ด้วยตนเองที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับผม ทั้ง3สาขา ไม่มีวันหยุดนะครับ บางพลีกล้วยน้ำไทยพระรามสี่วัดพระรามสี่คือวัดหัวลำโพงนะครับ
ป้าดูแลหลายหลังเลย ร่างไว้
หรือจะผ่าน ธนาคาร
พี่ครับ
ชื่อบัญชีมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
ไม่พอมาทางไหน
จะบอกยังไงดีเนาะ ผมพิมพ์ให้ดีกว่า นะรอแป๊บหนึ่ง
เป็นนายโอ้ย FC FC น้องเป็นนาย FC นี่ ครับ
ทางลูกไม่ได้
ขวาขวาหน่อยสายไฟ
อะไรครับส่งได้เลยกรอบไม่ได้
เดี๋ยวเลี้ยวขวานี้
สายไฟครับ
ครับ
ไฟนะสายไฟ
เอาก่อนพี่ลงมารับถือก่อน
ไม่หวานมากพี่ เดี๋ยว
เปรี้ยว
ใส่น้ำตาลแค่นี้นะ
พี่ตายสายไฟแล้วสายไฟ
เอา จ่าย รวมหมดเหมือนกัน
เอามาไม่ดอกให้ด้วย
เอาไม่ออกแกคุณเหมือนเนี่ย
ใจทำด้วยอะไรเนี่ย
ขวา
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวน้องตายพิมพ์ให้แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บ
อันนี้กรอบ โอ้โห อันนี้กรอบไหมเนี่ย
เอาอะไรอ่ะเลือกทำไงได้ หัวเรือไม่เอาไม้พายฉีดไม่เอาไม้พายทำอะไรเลย
อ่ะ เดี๋ยวน้องตายเข้าไปพิมพ์ให้แล้วนะแป๊บหนึ่งนะ อ้าว ทำไมวางไม่ได้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวต้องแทงผมตัดออก ฝรั่งไป
น้ำตักหน่อย
แล้วเรียกกูนะ โอ้ยมันก็ไม่อะไรแล้วบ้านแล้วเนี่ย ไหนกลัวเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย
น้องตายพิมพ์ให้แล้ว
เขาอยู่ข้างใน
เขาอยู่ในร้าน
ลอยล้ำอยู่เนี่ย
เขาอยู่ในร้านตรงนั้นอ่ะเขาบอกว่าเจ้าของเลี้ยงขนมร้านเลี้ยงขนม
เห็นยังครับ
แต่เข้านี่แหละ
เอานี่เลย
ไปโทรศัพท์ไปไหน เด็กอยู่อ่ะ
อ้าว
ไหน
เข้านี่เลยเช้าเข้ามาดับ
ครับ
น้องตายพิมพ์ขึ้นไปให้แล้วเห็นไหมครับ
ต้นฝรั่ง
อย่าอย่างเงี้ยอย่ายกเข้าไปมานี่แล้วหักแล้วหักโค้งก่อนแล้ว
เนี่ย ยายเลี้ยงขนมอ่ะ
กินขนมหวานกัน
ที่มูลนิธินะครับ
มีไหมมีไหม
ตามพิมพ์มา
พรอยู่ไหมยายพร
พรอยู่ไหมมีพรมันดงนะ
ไม่ผมไม่ได้เดี๋ยวหลังเข้าเทียบ
รู้แล้ว
เดี๋ยว เดินหน้าก่อน
เทียบข้างก็ได้เป็นแดง ปล่อย
ใครอยากได้
ก็แหละ
หลังจากที่โอนเงินแล้วใครสามารถ
อันนี้ต้นอะไรใครรู้ป่ะต้นไทร ไทรอะ
ใครต้องการอะไรนะเดี๋ยวนะ
ไทรมันอีกแบบนึง
อ๋อใส่
ใบอนุโมทนานะครับ
เฮ้ย
สามารถเข้าไปได้ที่
ไอ้โดะเอาเข้ามา
แอปฟ้าของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้นะครับ ไปติดต่อได้ทาง inbox ได้นะครับ ถ้าใครบริจาคแล้วอยากได้
ฝรั่งมีป่ะมีฝรั่ง
เนี่ยเล็กลูก ล้างน้ำด้วย
ล้างน้ำแล้วก็ถอด
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วอุ้ย เอามา ไอ้แป๊บเอาควรมาไม่ไหวบอกสู้หัวเรือไม่ไหวเอาควรมาสู้หัวเรือหน่อย
นะผมมีน้ำมันนึง
ไปไหนต่อเป้าหมาย
ผมมีน้ำมันนึง
ตอนนี้มันก็คือ
ฟังนะครับฟังพี่นะครับ
บ้านเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยตอนนี้ไม่ออกแล้ว คือต้องการก็คือเรื่องน้ำสำคัญที่สุด น้ำกับอาหารเพื่อเขาเราเอาไว้เผื่อ ไว้เย็นเผื่อไม่มีใครเข้ามา เพราะเมื่อกี้บอกว่าตอนนี้ทานข้าวเช้าแล้วแต่เย็นเนี่ยยังไม่รู้ว่างั้นบอกว่าโอเคเพราะว่าเราปรุงสุกมาเนี่ยอาจจะอยู่ได้ถึงกลางคืน อาจจะไม่เสียเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีหน้าที่คือ หาน้ำให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เอาข้าวกล่องให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็เนี่ยแยกกัน ถามก่อนนะบ้านไหนมีเขาเรียกมือเนี่ยโอเค บอกต้องการอะไรครับผมมีข้าวมีน้ำอ๋อขอน้ำหน่อยไม่มีแล้วเอาน้ำไปให้ขอข้าวเอาข้าวไปให้ถ้าตอนนี้เท่านั้นเอง นะพอน้ำมันลดแล้วพอน้ำลดปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็ไม่อยากออกไปไหนละอยากจะอยู่บ้าน ที่สำคัญแค่นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรื่องถุงยางชีพเดี๋ยวจะ คุยกับคุณบี ว่าคุณบีเนี่ยโอเคมีเป้าหมายตรงไหนที่เราต้องเอาให้ชาวบ้านถุงยางชีพ ตอนนี้เรามีทั้งหมด500
โอเค
ใช่ไหมลงไอ้แป๊ะ500ใช่ไหม
500เอาบรรจุแล้ว300อีก200ยังไม่เดี๋ยวเราก็ช่วยกัน ช่วยกัน200แป๊บเดียวแล้วพรุ่งนี้เรา แจกถุงยางชีพเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรก็
มุกกลับ
ต้องกลับ พอน้ำลงหมดแล้วน้ำลงเริ่มลงแล้ว
วิ่งกลับนะครับ พี่โด่งก็จะวิ่งกลับ
อันนี้มันไกลกว่าจากนี้ไปอุบล
มันลดละตอนนี้ลดมาสอง
ใช่กว่าอุบล600อันนี้650
600
ชินาทิพย์ชินาทิพย์
ได้
ชินาทิพย์
มันบ่ได้นั่นรถผมหมด
เข้ามาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
บอกมา ขนมเนี่ยก็จะง่ายกว่า
สบายอยู่สบายแล้วจะ
มาอีกแล้ว
ได้ ตอนนี้ผมเอา
นะสวย
แต่ครับคุณบิน
เดี๋ยวพี่เอาไปไหนที่เก่าเหรอ
ไปที่เก่าไปส่งเขาก่อนก็ได้ถ้าว่ายังไม่ไปนะ
เขาเอาเจ๊เขาไปที่เก่า
หรือว่าจะให้ป้าไปนี่ ป้าไป
เนี่ยเอาไปเลยไปเอาน้ำเพราะลำนี้ต้องไปเอาน้ำ
เขาสุดยอดอยู่แล้วเขาสุดยอดอยู่แล้ว
ป้าจะถอดไอ้นี่ไหมหรือยัง
ถอด เดี๋ยวได้ใส่นั่นนี่ของคนเรา
ใส่ลำ
เดี๋ยวชูชีพอยู่นั่นก่อน
ป้าไปด้วย ไปเอาชูชีพเรามาด้วยชูชีพนู่น ป้าไปด้วย พอหนูก็ไปเอาน้ำโหลดมาอีก ได้เข้าพร้อมกันทีเดียว
มีใช่ไหม
แล้วน้ำเราอีกประมาณกี่นาทีน้ำ
นี่ครับลำนี้ลำนี้แหละลำนี้หรือลำไหนเอาน้ำ
ไอ้โลมา36 แพ็ค
นี่ออกมา
36 แพ็ค
อ้าว
อะไรทุกของ นี่ไปจันต้นมีคนถ่ายไปถ่ายรูป
ใครได้
ผู้ถ่ายไม่มีใครถ่ายเลย
สบายแล้ว
ถ่ายรูปตอนที่จะมอบข้าวนั่นแหละ
อันนี้หน้าเบอร์หลังชัด
จะได้มีภาพหลายหลาย
ส่งปชชนู่นด้วยด้วยนะ
ก็ยัง
ให้เข้าไปใน
ส่งเข้าประชาสัมพันธ์อยู่เปล่า
ภูมิไทยก็แหละ
บางทีเมื่อกี้
บางลีอยู่
โด
อาจารย์ต้นเหรอ
อยู่กับโด
ประชาสัมพันธ์น่ะ ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ตั้งกลุ่มไม่เป็น
ไม่ได้ตั้งกลุ่มของมูลนิธิเขาอะไม่ได้อยู่ใช่ป่ะไม่ได้
โด่งออกไปเลยน้ำ
ร้อนขึ้นมา
ชาร์จไม่เข้า
มันไหลอยู่แล้ว
โดงเอาน้ำบรรทุกเข้า
ต้อง อย่าให้เหลือ30เหลือ40แล้วชาร์จ
มันมี50 แพ็คมั้งที่บอกอยู่บนรถ
รถตี
รถตี50 แพ็ค
ส่งมานี่ก็ได้ ไอในกลุ่มนั่นแหละในไอกลุ่มเราอะไม่ต้องกลุ่มใหม่กลุ่มไอ้นั่นใหม่ไม่เกี่ยวกลุ่มของเราเองเนี่ย
ลง50 แพ็คได้ป่ะ
จะได้อันนั้นไปได้
ขายแป๊บเดียว
โอเค
ได้ผมบรรจุให้เต็มที่เลย
โอเค
จัดไป
เอาผมแอบก่อนเดี๋ยวพี่ส่ง
เขาก็ไม่แก้เชือกเลยจะออกไงอะลำนูน
นี่เดี๋ยวผมออกตัว
ระเบียง
ลำนูนที่ไม่แก้เชือก
ระเบียงหัวออกไปนี้
เขาจะไม่แก้เชือกก็เลย
คนเรียนเชือกมามัดอะไรของมันเนี่ย แต่พอเกียร์ว่างนะได้ พอเกียร์ว่างได้พอเข้าเกียร์พวกดูน้ำบานเลยออกตัว
มันไม่ยอมไม่เปิดรอบสอง
เนี่ยหัวเทียนเปลี่ยนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ เราออกไหนเนี่ยออกนี่เหรอ
ตรงนี้เนี่ยออกขวาไป มาไม่
ไปเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ ทานข้าวกันแล้วครับทานข้าวกันแล้ว
ถามเลยถามทางเลย
เก็บอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งสักครู่
ใช่แล้ว
เพชรทำตาเจ้าเล่ห์มึงอะ เฮ้ยเราไม่รอน้ำกันเหรอ
แล้วคิดว่า
แอบ
เจ้าเล่ห์วิ่งเสร็จแล้วยัง
แอบแทนแป๊บบอกเราเข้าแทน รถวินอ่ะรถวิน
มันก็ไปเนี่ย
เดี๋ยวดูเนี่ย แนวตรงเลย
เฮ้ยแม่มีกำลังใจเลยเว้ยลุงมันมาแล้ว ลุงควรก็มาแล้ว
ก็แบ่งเบาแล้ว ก็แบ่งเบาภาระ พี่เขาบอกลูกพี่เขาลงน้ำเขาบอก
เขาบอกไงจะลงบอกเขางั้น
เขาบอกลูกพี่ให้เขาลงน้ำครับ
เขาลุกขึ้นมาเลย เราบอกว่าไอ้เชือกบอกไปให้เชือกนี้กับเชือกส้มเราบอก
เราไป
อันนั้นเพื่อมีประโยชน์
ก็เมื่อกี้เห็นถามหาเชือกไงเราก็พอเชือกไปก็เนี่ยบอกเอามาทำไม
เฮ้ยขึ้นเสียงนะ
เขาก็ว่ายน้ำถือด้วยมือไอ้นี่เกาะไอ้นี่เกาะอีกมือนึง
ก็มีแรงแล้วนอนตลอดทางแบบนี้
นอนนอนเดี๋ยวขากลับก่อนเดี๋ยวขากลับก่อน
แล้วใครขับให้เอา
ผมก็ขับมันผ่านเขาบอกว่าเขาขับก่อนเดี๋ยวมืดผมขับ
ใช่ครับขับเลยครับ
ไอ้แล้วส้มใครขับอ่ะ
โอ้ลูกพี่ก็ไม่น่าขับ
โอ้โห
ผมติดต่อเขาไลน์
จะชี้ก็ไม่ได้ชี้เลยไปนู่นเลย
ของพี่ควรติดต่อเข้าไลน์
มือขับเยอะมือขับเยอะ
ไม่กล้าตัดสินใจเดี๋ยวบอกให้ส่งในกลุ่มเรา กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เราอยู่นั่นแหละ
นี่นะแม่
แล้วเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยแชร์ไปให้เขา
จบชีวิต
เดี๋ยวเผื่อตั้ง นู่นเขา
ทำอะไร
ผมไม่กล้าดึง
เอาลูกมาก่อน
ไม่ใช่เราหมายถึงว่าผมจะให้ผมแชร์เข้าไปเลยหรือเปล่า
อ๋อในรูปเหรอเออแชร์ไปเลยแชร์ไปเลย
ขึ้นบ้านก่อน
ปตช
บ้านเจ๊พรก็มีร้านแต่ต้นลำไยเลย
เนี่ยแม่ตอน มีหัวไม่ลงแล้วเอาลงเลย
เฮ้ยลำไยหมดยังไหมลำไยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เข้าบ้านนั้นนะลูกใหญ่แต่เรา
หมดยังไหมลำไยอ่ะมีเงาะมีไม่เงาะตรงบ้าน
มีเงาะแต่ยังไม่สุก นี่แน่ๆเนี่ยกระท่อมใต้
นะ
ใบแดง
โอ้ใช่ไหนอ่ะพี่หนึ่งก็จะรอผมเนี่ย
ข้าวหน้าเลย
มาด้วยกันนะ เรานอนด้วยกัน เมื่อคืนหลับสบายคุณยาย ห่วงหลานเนี่ยห่วงหลานชายก็เลยจะมาว้าวก็คอเขาอีกหน่อยเดียวนั่ง รอ
คุณหาทางมาได้หนูเป็นคนนำด้วย
เก่งมาก
ยอดสุดยอด
เก่งมาก
ทีแรกเขาไหนบอกว่า4 กิโล3ไม่หนึ่ง
กิโลเนี่ยแยกตรงเนี้ยแยกที่น้ำท่วมเนี่ยไปไม่ได้
ยังไม่ผ่านไอ้นี่เลยมั้ง
มาก็ลอยแพแล้ว
ดอยหลวงอ่ะ
อ๋อถ้าเชื่อสมชายมานี่ลอยแพ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
นั่งไปนั่งมา ออกกางเกงมีสาวว่าเหลือบล็อกตัวเดียวสะเริ่มไกลให้เอาไปต่อ
และให้คนวัดน้ำนะไอ้แจ็คไอ้บอย
โอ้โหสเมิร์ฟเนี่ยนะ
เดินไป3 ทีถึงหน้าอก
โอ้โหส่งสเมิร์ฟวัดน้ำโตตาแล้ว
เดี๋ยวโทรหายโดยังไม่ถึงภูพิงเนี่ยพระตำหนักอ่ะ ใช่ไหม
ล้อเขามาขึ้นอย่างนี้ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ได้
แต่นี่เขาไปช่วยกันอ่ะ
แต่พี่คงก็เหลือสี่
ไม่ดูไม่มีภาพ
ก็มันบอกสิ
ใจเย็นใจเย็น วางโทรศัพท์ไว้ ข้าไม่ได้หายไปไหนหรอกจ้า ให้เขาได้ทำ จับ ที่ชาร์จที่เชิญแบตมั่ง แหม
นี่มัน โคตรมาชุดแรก
มันไปไกล
มาช่วงหลังเป็นน้ำใช่ป่ะ
ไม่เข้าละทีนี้
นี่จะไม่ได้ลงอูมากับเรานะโอ้โห เราจะไปไหนอะไรเนี่ยลุงอูเนี่ยสุดยอดจริง
ทออู
ส่งแล้ว เดี๋ยวโอเคหน่อย
บ่อน้ำแม่มอนสุดพศ2400
ไงสถานการณ์รถ
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาอย่าเพิ่งไปรับปากเขาเดี๋ยวมา ป่านนี้ไม่กลับไปเลย
ผมรู้ละ เราก็ไม่ค่อยได้แจกเยอะเนาะ
สบายใจป่ะอู
มาก็พวกผมไม่ต้องห่วง ไม่ดึกก็นู่นน่ะมันสว่างอ่ะ หลวมตัวลงมาแล้วเนี่ย
ยังไม่มีหมวกใส่เลย
ไม่ต้องใส่หมวกโถ
ผมก็ลงด้วย
เป็นไข้
นะ
เดี๋ยว ต้องให้เข้าบ้านหมู่บ้านผมหน่อยเนาะ
ได้เดี๋ยวดูข้าวดูข้าว
เอาคุณบินคุณอะไรไป
ได้เดี๋ยวเอาข้าวไปเดี๋ยว
มีข้าวไหมยังมีใครเข้าไปตรงแต่เป็นต้นซอยนะ
ผมไม่มี
ไม่มีใครมาเลยไม่มีข้าวเลย
ซอยเล็ก ในหมู่บ้านเขาแจก
โอ้ย คิดเยอะ เขาคงไม่คิด ถึงขนาดนั้นหรอกพี่พรเขาอยู่พี่พรบ้านดงเขาอยู่
เอาM16ออก
แจกมันอยู่ข้างนอก
โอ้ยปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติบ้างเถอะครับ
ทิ้งไอติมมาสองชุด รู้พิกัดละหย่อนไข่หย่อนไข่นะโง่หัวไม่ขึ้นเลย
แล้วก็ส่งบินมาอย่างคอมมานโด
ยังไง
บอกว่าส่งบิน
พี่หนึ่งร้าน
เดี๋ยวจะเจอลักไก่แน่เดี๋ยวไม่เก็บ
ตรงที่โลก เห็นมีเนี่ยเบอร์ไทยอ่ะ เนี่ยบาร์ไอ้น็อกดาวน์อยู่ข้างถนนเนี่ย
อยู่ตัวเมืองอ่ะ
อยู่ตัวเมืองอ่ะ นี่ก่อนถึง
เวลาลักไก่แน่เลยเนี่ยส่งถึงแล้ว เรียบร้อยแล้วส่งเข้าไปแล้วเรียบร้อย ส่งไปถึงนู้นแล้ว
ไหน
อะไร
คอมมานโด
ที่เก็บไว้แล้วใช่ไหม
เก็บไว้แล้ว
เอาเข้าบ้านไหนถามว่าเอาเข้าบ้านไหนอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวบ้านกลางพี่จะตั้งเป็นร้านกาแฟ
เอาเข้าไปนู่นที่เปิดไฟ
อ๋อโกดัง
โกดังไฟ
โกดังเรา
ไอ้หลังใหม่ทำเป็นร้านกาแฟ
ใช่ไม่เป็นร้านพวกเราเนี่ย
ขอบินด้วยขอบินด้วยพี่ท็อปบอกว่าขอบินด้วยครับ
ติดกระติกน้ำร้อนอะไร
พวกเรากินกันเอง
มาบ้านหลังใหม่เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เผื่อประทานอะไรเข้ามาเงี้ย รับรองบ้านเดี๋ยวเอาโต๊ะเติมมาตั้งเขามีแอร์อยู่แล้วเดี๋ยว
ของเรารับรองใต้ถุนเดี๋ยวขอยกถุน
นี่บอกแล้วพี่ สั่งนี่สั่งดีสั่งดีสั่งดี
ต่อใต้ถุนขึ้น
สั่งดีเลยสูงไปเล่นข้างล่างได้
นั่งใต้ถุน
ไป
มันตั้งโดดเดียว
ไม่ในนี่ด้วย
จริง
น้ำสูงครับน้ำสูง
มาพูดแล้วพี่ฟังอยู่
ตอนนี้เรารอน้ำดื่มนะครับรอน้ำดื่มมาสักครู่
แสดง memory ยังไม่เต็ม
รอน้ำดื่มมาสักครู่
เมื่อกี้แม่งสั่ง memory ผมรวดเลยแม่งเต็ม
เมื่อคืนเขาสั่งอะไรวะ เมื่อคืนเขาสั่งอะไรวะอะไรวะ เมื่อคืนมึงสั่งครับกลับกันวันไหนวะ
วันไหน
วัน
คือต้มมาม่าสุกอย่างดีนะ เขานอนแล้วก็นึกว่านี่เขาจะนั่งด้วยแป๊บเดียวปิดไฟว่าเขานอนหนักปูมาม่ากินยังไง
เหมือนสมองเลยโอ้โห
หมูมีไหม
น้ำ
แล้วทำไมรูปเราไม่มีเข้าส่งเขาเลยอ่ะ
ส่งเข้าไปแล้ว ในประชาสัมพันธ์
ไม่ในกลุ่มเรามีแต่รูปต้นแจก
ส่งเข้าไปเมื่อกี้ตายส่งไปที่ตาย
ในกลุ่มเรา
ในกลุ่มเราไม่มีรูปเราอันนี้เลย
ผมส่งไปให้ตายที่
จะได้ส่งไปได้หลายไม่ใช่เพราะต้นจะมีแต่แจกข้าวแค่รูปเดียวสองรูปก็นั่นละ มันไม่มี
เท้าพังเนี่ยไปเปลี่ยน
ไหนอะพังเนี้ย ไหนอะ
ที่อพยพคนนี้
โอ้ยลุยตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไปหลังไงปี62ไป
แหมเท้าไอ้พวกมาเลสมันไม่เหมือนกันอันนี้คู่แล้วอีตังเยีย
กลุ่มหน้าไม่ได้สร้าง
เปิด
ส่งเข้าไปนู่นอย่างเดียวส่งเข้าไปที่ประชาสัมพันธ์อย่างเดียว
เหลือเลยเนี่ย
ประชาสัมพันธ์เขามีนักข่าวเขาอยู่
ติเขาอยู่
ไม่เป็นไรวันละคู่อ่ะเดี๋ยวยอมทิ้งแล้ว
เราส่งเข้าประชาสัมพันธ์อย่างเดียวเลย
บอยใส่แล้วบอยใส่ บอยใส่ครับเบอร์อะไร
40ดูพี่43พี่หนึ่ง
นี่41
40ครับ
45ครับ43พี่หนึ่ง
พี่คมเขาจะเสียสละ
เสียสละแล้วเปิดแล้ว
ท้ายพื้นมันเปิดหน่อยนึงเดี๋ยว
พังแล้วส่งให้
กาวตาช้างหยอด
ไม่มี
ไม่มีเลยเพราะไม่ได้เบิกใหม่เลยเนี่ยมีเท้าเก่า ช่วงที่ขัดสน ถ้าพูดเรื่องจริง
ไม่ถึงเลยเหรอ
ฮะ
คือพี่ฝากไปตลอดอ่ะ
ไม่มีหรอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากให้คมมาคมไม่ถึง
ไม่มีครับ
เดี๋ยวรอน้ำมา น้ำดื่มมาก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะได้ชาร์จแบตด้วยเครื่องมันร้อนและชาร์จช้า นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับที่ติดตามข่าวสารนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง ชาวจังหวัดน่านแล้วก็พี่ๆน้องๆอาสา ที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับที่ยังเป็นปัญหากันอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ๆอาสาแล้วก็พี่ๆน้องๆประชาชนทุกๆท่านด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ น่าจะใช้เวลา สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ นะครับขอบพระคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ใจไม่สั่นหรอก